เป็นรถเพิ่งเข้าที่มีเสน่ห์ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาละที่ต้องบอกว่าคันนี้ไม่สวยจริงว่ะนะ ดูแลรถโคตรดีเลยอ่ะ
อืมสวยมาก
เออยังไม่ล้างอะไรเลยนะเว้ยตัวรถเนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดานะใช้งานได้แล้วก็จากโรงงานก็คือมี navigator มาให้เลย VN Turbo แล้วเรียบร้อยอินเตอร์อยู่ด้านบนนะครับผมรถแม่งสวยจริงๆมือเดียวแท้ๆเลยเคยฟังโฆษณาตอนแรกๆป่ะตอนที่มันมาแรกๆอ่ะ
อ่า
ใส่ระเบียบน้ำมัน
เหรอ
เอาหลักกลศาสตร์บอกว่าประมาณว่าแบบว่าลมอ่ะจะไม่ตีตกเข้านี่แล้ววนช่วยประหยัดน้ำมัน
ติ๊งตอง
อ่าแต่ว่าแต่แต่บีคือมันดีมันกันลมกันหมด รถโคตรถูกจัดโคตรง่ายขับโคตรดีและวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงาน Super P รถมือสองทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปถ้าฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
เป็นรถเพิ่งเข้าที่มีเสน่ห์ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาละวันนี้เรามาอยู่กับเป็น Toyota Vigo ปี สองพันสิบเอ็ด VN Turbo มีจมูกแล้วเรียบร้อยอ่าตัวนี้นะครับผมกระบะสี่ประตูที่ไม่มีกุญแจชุยแป๊บนึงอ่ะกุญแจมาละ กระบะสี่ประตูเกียร์ธรรมดาที่ต้องบอกว่าคันนี้ไม่สวยจริงว่ะนะ ดูแลรถโคตรดีเลยอ่ะ
อืมสวยมาก
เออยังไม่ล้างอะไรเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยปีหนึ่งสองด้วยจำผิด
อะไรอ
ปีหนึ่งสองด้วย VN Turbo เอาไปแค่สามหนึ่งเก้าพอ ขายถูกกว่าชาวบ้านเพราะอะไรเพราะรถเนี่ยไม่เคยทำสีหนักไม่เคยขยับน็อตมาก่อนเลยกำลังจะหาข้อติให้อยู่นี่ จุกจุกจิกจิกนะรอยขนแมวผมว่าอย่างงี้ขัดออกขัดช่วยได้เยอะไม่มีเลยนี่นิดนึง จุดเดียวที่ไปเห็นชัดๆก็คือจุดนี้ นะครับผมซึ่ง ผมไม่อยากทำเพราะรถเนี่ยมีเสน่ห์มากๆนะครับผมและเป็นรถมือเดียวไมล์แท้แค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองปีที่แล้วไม่ยังตั้งกันเกือบสี่แสนเลยนะเว้ยเออตอนนี้ไม่โหดูดิเนียนๆเลยอ่ะแล้วเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะตัวที่เป็นหน้าปัดสีแดงนะรวมถึงวิทยุเนี่ยมี navigator ให้แล้วสีดำใสๆสวยๆน็อตไม่ขยับแม้แต่ตัวเดียวเอ้ยกลับไปดู option นะไปดูรอบคันกันดีกว่าว่าสวยขนาดไหนแล้วค่อยไปดู option กันต่อไปเลยครับไปไม่เจอรถสวยๆนานมากแล้วแบบสวยสวยจัดเลยว่ะนี่ไม่ล้างเลยนะเว้ยเดิมๆเลยอ่ะ รถมือเดียววีโก้แชมป์เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีนะผมเป็น VN Turbo แล้วเรียบร้อยอินเตอร์อยู่ด้านบนนะครับผมรถแม่งสวยจริงๆมือเดียวแท้ๆเลยไมล์ไม่เยอะด้วยดูดิเยอะเดิมกิ๊บหมดเลยอ่ะ โอ้ยอิจฉาเลยมันนานๆเห็นดีนะเว้ยรถอย่างเงี้ยเดิมเดิมแบบ เป๊ะๆเลยอ่ะนี่คือแบบว่าแม่งงงเห็นครั้งแรกแล้วงงไม่ซื้อไม่ได้เลยว่ะ แล้วเดี๋ยวแบบว่าอย่างที่บอกนะ ราคาเดี๋ยวให้แบบเล้าๆเหมือนเดิมเลยนะครับผม เอาไปแค่สามหนึ่งเก้าพอนะผมสวยๆใสๆดูหัวน็อตดิเออแม่งอย่างเดิมอ่ะเดิมเป๊ะๆกิ๊บๆหมดเลยทุกซอกทุกเหลี่ยมเลยเดิมๆเป๊ะๆนี่มันตายสิบล้อป่ะวะ
เออมันคืออะไรอ่ะ
<laughs> แต่ลมแต่ลม
ได้ลง
เออลูกค้าใส่มาให้ดูแบบปีหกเจ็ด ต้นปีอ่ะ สวยใสแบบกิ๊บจริงๆนะผมสำหรับตัวนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมและเป็น วี เอ็น Turbo แท้ๆนะครับผมถึงจะเป็น สองพันห้าร้อย ก็จะมีจมูกให้แบบนี้ ทุกบานจริงๆนะ แม่งเดิมแบบเป๊ะๆเลยอะจุดตัดจุดตัดนะพอรถสวยดูดูไม่ยากเลยนะ มันมันสวยจัดจริงอยู่เลย เห็นไหมไม่มีแกะเลยแม้แต่ตัวเดียวทุกอย่างน็อตทุกตัวอย่างนี้เป็นพ่อค้าเขาไม่เปิดแล้วนะซอกเซิร์กอะ แม่งได้ขนาดนี้ไม่ต้องเปิดละแต่ว่าเรากล้าโชว์อยู่แล้วนะครับผม จัดไปเลยนะครับผมว่า ซอกรอยอาร์คต่างๆนะผมต้องเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับผม วีโก้แชมป์ปี สองพันสิบสอง สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับผมดีเซล วี เอ็น Turbo กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้วันนี้นะ รับรองเลยว่าถูกใจแน่นอนนะผมความเดิมอะไรต่างๆเนี่ย เดิมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะสวยๆใสๆและเป็นรถมือเดียวนะผมไมล์แท้ไม่มีการกอนะ เลขไมล์ที่ศูนย์แค่หนึ่งแสนกิโลเมตรเองแต่ว่าไม่มีการกลับกอไมล์เกิดขึ้นนะผมใช้ไมล์แท้ที่ลูกค้าให้มาคือหนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลเมตรยัดมาอย่างดีเลยโยโกฮาม่า นะครับผมสองหกห้า หกห้า สิบเจ็ดนิ้วนะครับผมปีสองพันยี่สิบเอ็ดดอกเต็มๆเลย รถแทบไม่ได้ขับเคยฟังโฆษณาตอนแรกๆป่ะตอนที่มันมาแรกๆอ่ะ
เออ
ใส่ระเบียบน้ำมัน
เหรอ
เอาหลักกลศาสตร์บอกว่าประมาณว่าแบบว่าลมอ่ะ จะไม่ตีตกเข้านี่แล้ววนช่วยประหยัดน้ำมัน
ทิ้งตองนี้
เออแต่ว่าแต่แต่บีคือมันดีมันกันลมกันหมดแต่ประหยัดน้ำมันไหมแม่ง <laughs> ตลกมากนะเว้ยตอนที่มันมาครั้งแรกที่เขาโฆษณากันอ่ะโคตรฮาเมื่อมันต้องมีเกือบสิบปีแล้วแหละแม่งโฆษณาแบบอย่างฮาเดิมๆเลยนะครับผม รถเดิมๆสวยๆใสๆนะไม่มีการแก้งานเกิดขึ้น ไม่โอ้โห สวยจริงว่ะ นี่ไม่ใช่แผ่นเหล็กของมันนะเดี๋ยวลูกค้างงเอ๊ะมันตัวอะไรวะเออนี่ใสๆเลย ไม่มีการขนหนักใดๆเลยนะครับผมใสๆนะนี่ตัว L เห็นชัดๆเลยนะผมไม่มีการแก้สีไม่มีการแก้งานใดๆเกิดขึ้นแชมป์มันมีสองตัวตัวนี้คือตัวสุดท้ายแล้วเอ๊ะทำไมตัว E มีกล้องถอยอันนี้เห็นแล้วเซอร์ไพรส์แล้วนะเดี๋ยวไปดูในรถแม่งโคตรเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกมี navigator ด้วยเดิมๆเป๊ะๆสวยจริง สวยจัดรถอย่างนี้แม่งนานๆเจอทีนะที่จะสวย คือสวยไม่ชนอ่ะมันใช่เว้ยแต่สวยแบบ สวยเต็มร้อยแบบนี้แม่งหายากจริงแม่งสวยสวยเลยอ่ะ โอ้โหดู toyota เห็นโคตรชัด ได้เลย ได้เลยนะครับผมแล้วราคาเนี่ย ต้องบอกว่าสามหนึ่งเก้าเนี่ยหายากนะรับรองว่าหายากแน่ๆนะผมที่ได้รถสวยๆใสๆแบบนี้ทำไมขายสามหนึ่งเก้า ตัวรถมีขีดข่วนนิดหน่อยซึ่งผมมองว่าผมสามารถขัดออกได้ที่ต้องทำเลยก็จะเป็นจุดนี้ ซึ่งขอไม่ทำ เพราะรถมันไม่เคยเคลียร์สีใหญ่ ขาย สามหนึ่งเก้า พอ มีกระจุกกระจิกนิดเดียวจริงๆ แต่ body เนี่ยแม่งสวยจัด ปีหนึ่งสองด้วย สี่ประตู เกียร์ธรรมดานะครับผมดูแลรักษาง่ายๆนะครับผมรถที่แทบทุกบ้านมีติดบ้านอะ Toyota นะ วีโก้นะ Reliable แล้วก็ดูแลรักษาง่ายมากมายจริงๆ นะครับผม ไม่ต้องเชื่อผมนะ เป็นรถซื้อจากเจ้าของใช่ไหม แต่ความหมายภาษาพ่อค้าก็คือ เป็นรถที่มีนายหน้าส่งมาให้ ตอนแรกคนที่เขาพากย์ไม่ผมฟัง ฟังก็เหมือนคุณดูที่ผมพูดอยู่อย่างเงี้ยเขี่ยพูดเลยโม้เลยเลอะเทอะไปเลย พอเห็นรถจริง โอ้โห สวยจริงว่ะ เขาพูดมาคำนึงบอกว่า คันนี้ไม่ซื้อไม่ได้ ไม่เคยเจอสวยอย่างนี้มานานมากๆแล้วเขาบอก พอเจอตัวจริงแม่งใช่เลยว่ะ และนี่คือยังไม่ล้างแบบของจริงเลยนะ ปกติเราบอกว่ายังไม่ล้างแล้วอาจจะแบบมีล้างน้ำบ้างใช่ป่ะ ดูดิ เลยตุ้มเป๊ะเลยอ่ะ ไม่ได้ล้างเลยแต่แบบโห ใสๆลองไปดูดิ ไม่มีผิดหวังอ่ะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวไปดู option กันนะ อย่างที่บอกไปมันเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับผมที่เป็นตัวสุดท้ายแล้วของ VN Turbo นะครับผมหมายความว่า option พิเศษของมันก็คือจะมีเนมาด้วย แล้วก็เป็นเลขไมล์สีแดงไปดูกันครับนะครับผมตัว E แผงข้างกำมะหยี่นะกระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บานนะครับผมเป็น top option ของตัว E ที่ตัว E สมัยก่อนไม่เคยให้อะไรแบบนี้เลยนะกระจกกระแทกเป็นกระจกมือหมุนในซ้ำไปตอนแต่ก่อนนู้นนะนะเดินไมล์สีแดงตามที่บอกไปนะผมเลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลเมตร ตัวรถเนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดานะ ใช้งานได้แล้วจากโรงงานก็คือมี Navigator มาให้เลย ไม่ค่อยมีริ้วรอยเลยนะ สวยใสพวกนี้ทำได้ เดี๋ยวล้างออกให้ เก๊ะนี้ สิบคัน พังประมาณแปดคัน โอ้แจ๋ว สุดยอด อันนี้คือสุดยอดจริงๆนะ ดูแลดีสดๆโอ้โหโคตรสะอาดเลยอะรถดิ
อืม
ไม่ได้ล้างเลยนะเว้ย
จริงๆสีเนี้ยถ้าเกิดรถปกติแม่งเลอะเทอะหมดแล้วนะผม
ใช่ใช่ ถ้าเป็นสีดำชอบเป็นรอยขนแมว คันนี้ก็ถือเป็นรอยขนแมวน้อยมากนะ กิบกิบนะ นี่ต้องบอกว่าไม่ได้ล้างเลยแล้วมีสัตว์บล็อกมาให้ตัวหนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะ VN Turbo สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับผม ปี สองพันสิบสอง นะ รถใส ๆ แบบนี้นะครับผม จะบอกว่าช่วงล่างเนี่ยขับโคตรดี คือซื้อมาเนี่ย ที่เขาบอกว่าต้องซื้อต้องซื้อต้องซื้อเนี่ยเข้าใจแล้ว เพราะว่ารถแม่งแทบไม่ต้องทำอะไรเลย สมคำล่ำลือ <laughs> ขับดีจริงขับดีจริง นะ ปีหนึ่งสองนะครับผมก็ถือว่า ดูแลดีเลยแหละ ยางอาจจะใหม่ด้วยนะ
อืม
ได้ยางโยโกด้วยได้อะไรด้วยนะครับ แล้วก็เดิมๆเลยไง ไม่เคยแต่งอะไร ไม่เคย remap ไม่เคยแฟดกล่อง รถมือเดียวใครหาใช้อยู่เนาะ ก็สบายๆ แล้ว VN Turbo มันพุ่งอยู่แล้วอะแค่เนี้ยเราคนแก่ใช้อะแค่นี้ก็โหยเกิน เกินความจำเป็นแล้วไอ้เหี้ยความแรงอะไรเนี้ยใช่ไหมราคาที่ต้องบอกไปนะว่า สีเนี่ยไม่อยากทำจริงๆนะสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมเพราะมันจุ๊กจุ๊กจิ๊กจิ๊กเล็กๆน้อยๆมากเลยอ่ะคิดว่าทำแล้วจะกลายเป็นไม่มีเสน่ห์เท่านี้ด้วยซ้ำไปคือตอนนี้เห็นแล้วดูแบบโอ้ดูมีเสน่ห์อ่ะไม่เคยขยับน็อตจัดทรงตรงไหนมาก่อนเลยอ่ะแบบโอ้โหแม่งเห็นแล้วแบบเออมันมีได้ถึงทุกวันนี้จริงๆเหรอวะที่บอกไม่ทำไม่ทำอ่ะก็เดี๋ยวดูแลให้นะครับผมของเหลวเต็มระบบที่ศูนย์ Toyota ก่อนออกเลยนะครับเดี๋ยวก็เข้ามา test ขับการลองดูโค้งข้างหน้าอะไรแบบนั้นนะว่ามีเป็นยังไงมีเอียดอาร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้แบบ ไม่มีนะกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักอะไรไม่มีเลยไม่ค่อนข้างที่จะ โอเคเลย แจ๋วเลยแหละ ตอนนี้นะเป็นตลาดของคนซื้อนะผมพูดตรงๆว่าแล้วมันถูกจริงตอนเนี้ยถูกจริงถูกความหมายก็คือ เราก็ซื้อมาถูกลงอะนะแล้วราคาขายก็ถูกลงเหมือนกันไปมองหารถเอาไว้ใช้เนาะ ไม่ต้องย้อนกลับไปไกลนะตรงนี้มันต้องมีสามแสนกันหายากเลยพูดถึงอะปีที่แล้วอะ แล้วราคาแข่งโป๊กวีโก้นะด้วยแบรนด์แบรนด์แบบถูกใจคนไทยอะ ซื้อง่ายขายคล่องแข่งโป๊กอยู่แล้วพูดตรงๆนะแต่ก่อนถ้าแบบว่าคนมีเงินน้อยหน่อยเนาะอยากได้ปีใหม่นะมันก็ต้องหารถที่แบบว่ามีตำหนิสักเล็กน้อยอย่างเงี้ยอะแกะฝาเคยเปลี่ยนฝาหน้าคันเดิมอะไรเงี้ยมันไม่คิดมากมันก็ถูกไงแต่ตอนนี้ไม่ต้องเด แม่งถูกด้วยสวยด้วยเลยตอนเนี้ย โอ้ สบาย
แน่น
สบมยห ซื้อมาวันแรกเลยนะเว้ย
สบายเลย
เออดูเด ซื้อมาวันแรกเลยนะเว้ย แม่งเอ้ย
อันนี้ช่วงล่างทำปะ
ไม่จะไม่เรายังไม่ทำอะไรเลย
เนี่ยเดิมๆเลยเหรอ
ใช่แต่ลูกค้าเขาต้องไม่ให้นั้นอยู่แล้ว
อืม
ไม่ให้นั้นมาอยู่แล้วหมายถึงว่าดูแลถึงอะถ้าลักษณะอย่างเงี้ยดูแลถึงเนี่ยพวกอย่างเงี้ย มันเละง่ายมากนะวีโก้เนี่ยยังเริ่มเป็นเลยปกติโหแต่ปกติขาวเลยขาวโพลนเลยถ้าสังเกตอะ
ปุ่มเปิบนี่หายไปแล้ว
ใช่เละตุ้มเป๊ะหมดแล้ว นี่คือแบบ ดูดีเลยอะมีพระมาหน่อยนะดูก็รู้แล้วเขาเคยวางพระลักษณะตามลักษณะคนมีอายุอะนะ
อืม
ชื่อแบบชื่อคนมีอายุเลยอะในมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชื่อแบบรถมือเดียวเลย รถซื้อเจ้าของนะครับซื้อสดไม่มีการบวกแวตนะครับผมวีโก้ปีหนึ่งสองย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็น วี เอ Turbo แท้ๆนะครับผมมีจมูกมาให้เลยจากโรงงานเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาเอาราคาแบบหน้าหลังตลาด สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทที่เบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ด นะครับผมปอมซูพีครับรับใส่ดูข้อความแล้วก็ทุกช่องทางเลยนะที่ซูพีรถมือสองชอบทางไหนก็ไปติดต่อเราทางนั้นนะครับผมหรือจะ add หน้าจอก็ได้นะเข้ามาสอบถามพูดคุยขอรูปเพิ่มเติมขอ location ได้ทั้งสิ้นเดี๋ยวน้องแมวเนี่ยคอยถ่ายชมรอบคันเลยนี่รถวันแรกเลยนะเพิ่งเข้ามานะรับรองว่าสวยและใส ถ้าดูตัวจริงเนี่ยโคตรมีเสน่ห์เลยเราไปชมกันครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.